สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ตอนนี้ Ni Nin in Thailand ค่ะหยุดใจไว้ที่อยุธยาคลิปสามค่ะ ก็เปลี่ยนกันขับมอเตอร์ไซค์นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ ทำสดๆเลย โรตีสายไหมอยุธยา ชุดเล็กห้าค่ะ เอาดั้งเดิมนะคะ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่หนึ่ง เอาต้องสั่งเรื่องหน้า โอเค งั้นก็ ไม่มี โอเค เอา งั้นเอาชุดเล็กหกค่ะ สองร้อยสี่สิบ
ชุดชุดเล็กนี่ยังไงครับ ไหมไม่ใช่
แป้งนี่จะเป็นสีขาวหมดใช่ไหมคะ ถ้าสีเขียว เขียว อันนี้ผสมคละกันให้เนาะ คละให้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ของฝากอยุธยา แล้วก็โทษนะคะ มีมีกรอบนี่เขาขายกันที่ไหนอะมีไหมที่นี่
สิบชุดสิบชุดสิบชุด
เอาเหรอ งั้นเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวสามได้ไหม
เอาผสมผสมไป
ดั้งเดิมใช่ไหม
สิบชุด
งั้นเดี๋ยวขอเป็นใบเตยสองได้ไหมคะ ได้เนาะ ขอโทษที ขอโทษที โทษทีค่ะ ของฝากจากอยุธยา <laughs> อ่ะไปค่ะ เราเราจะไปนั่งเราจะขับมอเตอร์ไซค์ยังไงดีอะหอมเราจะขับมอเตอร์ไซค์ยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องหิ้วขึ้นรถไฟด้วยนะ อันนี้หนูหิ้วให้พี่ได้ไหม เดี๋ยวพี่ขับมอเตอร์ไซค์ได้เนาะ โอเค
ที่พม่ามีโรตีค่ะ ที่พม่ามีสายไหมค่ะ แต่ที่พม่าไม่มีก็คือโรตีสายไหม ถ้าอยากกินโรตีสายไหมต้องอยุธยาหรือ Thailand เท่านั้นเนาะ คือนี่จะเป็นคนที่เวลาไปถึงถิ่นไหนแล้วจะชอบหาของกินของท้องถิ่นของขึ้นชื่อของเขาแล้วก็ซื้อกลับไปฝากที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากซื้อโรตีสายไหมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็แวะมาที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะก็เห็นพระประธานองค์ใหญ่ข้างนอกเนาะ คนก็มาไหว้พระเยอะ ด้านหลังขององค์พระก็มีวิหารนะคะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระประธานในวิหารสักหน่อยค่ะ มาถึงทั้งที เราก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อจริงๆนะคะ ตัวนี้เอง นี่ก็ถือว่าเป็นสายมูระดับหนึ่ง <laughs> เหมือนกันเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ว่ากันเนาะรอบที่แล้วที่พาคุณยายมาไหว้พระก็คือแดดร้อนมาก ไหว้พระเสร็จแล้วก็ขึ้นรถเลยนะคะ ไม่ได้เดินไปด้านหลังวิหารที่เป็นองค์เจดีย์เนาะ ส่วนตอนที่มาทำงานนะคะ เป็นหัวหน้าทัวร์พาคนเมียนมามาเที่ยวอยุธยาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาเรามาเที่ยวกับเวลาเรามาทำงานนะมันไม่เหมือนกันเนาะ รอบนี้เราไม่ได้มาทำงานเรามาเที่ยวแบบชิลๆสบายใจ อ่า ขอเดินเป็นนางแบบสักคลิปหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปเช่ามอเตอร์ไซค์เนาะพี่เขาก็บอกว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ยจะสวยที่สุดนะคะแล้วก็เราจะเห็นเขาใส่ชุดไทยกันไปถ่ายรูปเยอะที่สุดเนาะแต่ตัวนี้เองเนาะสำหรับตัวนี้เองนะคะนี่กลับชอบวัดใหญ่ชัยมงคลมากที่สุดค่ะหนึ่งด้วยเราเป็นชาวพุทธเนาะเราก็ได้ไปกราบไหว้พระในวิหารสองก็คือพอเราเดินมาด้านหลังเนี่ยก็มีองค์เจดีย์องค์ใหญ่แล้วเราสามารถขึ้นไปถึงข้างในนี่ค่ะสวยงามมากนี่นี่จะชอบเอ่อนี่อธิบายไม่ถูกอะค่ะที่การก่ออิฐการอะไรเงี้ยเนาะตอนเป็นไกด์เขาก็จะสอนกัน
ดีเนาะ
อย่างเช่นช่วงยุคพุกามสร้างอะไรเงี้ยเนาะการก่ออิฐแบบนี้อะไรที่ไทยที่อยุธยาก็แบบนี้เหมือนกันก็เลยชอบดูแล้วมองจากข้างบนถ่ายมานะคะยิ่งสวยงามมากเลยค่ะสีเขียวขจีตัดไปดูเหมือนอากาศไม่ร้อนเนาะแต่คือร้อนมากๆเลยนะคะแล้วก็มีพระพุทธรูปสวยงามมากนะคะ และก็เป็นวัดที่นี้ใช้เวลามากที่สุดในบรรดาวัดทั้งหลายในอยุธยาที่ไปมาค่ะตอนแรกๆตั้งใจกับน้องแสงหอมว่าวันนี้เราจะไปวัดในอยุธยาให้ครบเก้าวัดเลขเก้าก็คือเจริญก้าวหน้าว่าอย่างนั้นนะคะแต่ใช้เวลาที่วัดใหญ่ชัยมงคลเยอะเกินไปเวลาไม่พอเลยค่ะ
มาเจอเขาขึ้นไป ถวายผ้าจีวร นะถวายผ้าเขาเรียกอะไร เอ่อ ห่มผ้าเหลืองห่มผ้าเหลืองต้านองค์พระธาตุ พูดภาษาไทยไม่เป็นก็พูดภาษาไทยใหญ่แล้วกันนะฮะไตเหนือ เข้ามาถวายผ้าเหลืองห่มผ้าเหลืององค์พระธาตุ อุ้ยเขาลงมาละ อู้ สูงชันมากเลย สวยงามมาก
นี่เหมือนเคยได้ยินพี่ไกด์คนไทยเขาเล่าว่าในองค์พระเจดีย์องค์นี้บรรจุชัยมงคลคาถาหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าพาหุงมหากาเป็นบทสรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าแปดประการนี่ก็เลยถือโอกาสนะคะนั่งใต้ต้นไม้พักร้อนไปในตัวด้วยเนาะแล้วก็หันหน้าไปทางองค์เจดีย์แล้วก็สวดพาหุงมหากาแปดจบค่ะเลขแปดก็ถ้าสำหรับคนจีนก็เป็นเลขมงคลเนาะ infinity นะคะหลังจากนั้นเราก็ไปกันที่วัดพเนินเชิงค่ะซึ่งที่วัดนี้นะคะคุณยายจะค่อนข้างนับถือหลวงพ่อองค์โตมากก็จะมาไหว้ขอพรแล้วก็มีไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมข้างๆด้วยค่ะถ้าเป็นวัดที่คนท้องถิ่นเขามาไหว้พระขอพรกันเนาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะไม่ค่อยมีละนะคะก็ที่พุกามก็เหมือนแบบนี้แหละค่ะ
เจ๊เจ๊ไปเข้าไปนี้ก่อน
เนื่องจากใกล้จะเข้าพรรษาแล้วทางวัดก็มีให้ถวายเทียนหล่อเทียนพรรษาด้วยค่ะตอนมาถึงที่นี่ก็บ่ายสองกว่าแล้วนะคะซึ่งรถไฟเราจะออกบ่ายสามครึ่งฉะนั้นเราก็เลยรีบมากค่ะรีบเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อองค์โตแล้วก็เดี๋ยวจะไปกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมข้างๆศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยค่ะท่านไหนที่กำลังชมคลิปของนี้อยู่นะคะเห็นหลวงพ่อองค์โตท่านแล้วก็ขอให้ท่านที่รับชมเนาะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ ข้าวกลางวันก็ยังไม่ได้กินกันนะคะแต่เนื่องจากอากาศร้อนมากซื้อน้ำหวานดื่มดื่มดื่มจนแบบเอ่อเหมือนอิ่มน้ำหวานไปเลยเนาะแล้วต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งเขาก่อนจะส่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังเหมือนที่เราเช่าออกมามันเต็มถังค่ะสุดท้ายค่ะข้าวกลางวันเราก็จบที่เซเว่นค่ะทั้งๆที่เพื่อนเราแนะนำมาร้านอร่อยอร่อยที่อยุธยาเยอะๆเราก็ไม่ได้ไปทานกันเลยค่ะเนี่ยค่ะเข้ามากราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟกันแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้นิจนจบคลิปนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กรุงเทพค่ะ สองคนค่ะ สี่สิบบาท แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเป็นเที่ยวไหนคะพี่ สามครึ่งเลยเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงไหนอยู่ค่อยโอเค
ได้ตั๋วแล้วก็ไปนั่งที่มานั่งนะคะเปิดแฮมชีสกินยังไม่ถึงสองคำค่ะรถไฟก็มาแล้วค่ะพอเป็นทริปที่เราไม่ได้มาทำงานเรามาเที่ยวชิลๆก็สบายแล้วก็มีความสุขไปอีกแบบถึงแม้แดดจะร้อนขนาดไหนก็ตามขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ